มนต์ผมแม้ว่าสิผมไปเทศบ้านได้ก็ว่าสั่น พระองค์นี้เลยบอกหลวงพ่อว่าสั่น เขายกเลิกหรือตัวพะนะ เขาบ่ไปบอกหลวงพ่อที่ว่าสั่น บ่แล้วว่าสั่นสาธุกูยังเมียอยู่สนอก หลวงพ่อเลยมานั่งอยู่ดารากุฏิได้ยาย รถติดเคียงแล้วกำลังสิก้าวขึ้น บัดไปถามเขาแล้วว่า เขายกเลิกแล้วไปนั่งอยู่โรงเตียนขึ้นพ่อได้พ่อใหญ่บัด ว่า เขาเป็นยกเลิกบ่น้องกูเทศบ่ดีบ่สนอก โทรไปถามใหม่ได้บัดถามเบา อาจารย์ตุ้ยครับ เขาเป็นจะเลิกบ่ ยกเลิก เอ้ยหลวงพ่อพะนะขอโทษพะนะ มีอีหนึ่งปากหมาว่าซั่น ไปม่วนหลวงพ่อมา ม่วนหลวงพ่อหนอมมาเนี่ยค่ายบ่ต่ำกว่า50,000เนี่ยพะนะ แล้วบ้านนี้หลวงพ่อกับบ่ไปจักเทียอีนี่กับบ่เห็นจักเทีย มันมารู้ได้จังไหนว่าค่าย50,000อีนี่ อีปากหมานี่แหม นี่เป็นแต่เงินพ่อย่าย ที่สนอง หลวงพ่อไม่ได้เอาซ่อนนี่ยกเรื่องนี่นะขอโทษห้ามไม่ได้ไปมุ่นหลวงพ่อไปยกเรื่องนี่ หลวงพ่อซ้ำขึ้นสวรรค์นี่ จะไปว่าจะไปนั่นต่อมุ่นมันแล้วนั่นนี่มันเลิกต่อไม่ต้อง ถามยายจีบว่าญาติจะไปถึงไม่มาตัวก็ถ่าย เคยขึ้นเมียแต่มันก็เดินทางนี่หรอก แต่ว่าเราถามหลวงพ่ออยู่ไกลๆคนนี้หลวงพ่อบอกเคยบอกเล่นใส่สูตรอำเภอกระนวนนี่เนี่ย ไก่สร้างแม่มันก็โทษทำมาซ้ำอยู่ใส่นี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 ่ เพราะว่าเขาสิดีใจเนี่ยมันก็อยู่ไกลเติบอยู่ได้แมนบ่ ยายอยู่ต่อมานี่ บ้านนี่ละ เหมารถมากกว่าผู้เฒ่าสองรถปิกอัพเลย มายังหรอมายังโอ้ยมาหมดหลวงพ่อไปเทศน์นะ บ้านไหนนะ เลยบอกบ้าน บ้านนั่นละบ้านนี้ปากงานละ หลวงพ่อก็เลยว่า บ้านนี้ติครับเอ้า บ้านที่ถอนหลวงพ่อตัวนึงแม่นอยู่อีหาอีปากหมานี่ เอาอีกได้บัตรสักหนึ่งอะไร มันเจ้าสิบ่ถอนติไปเย็นว้าวนะ มันขายหน้าขายตาพวกผมตัวประสนาเลยลงไปเลยไป โชคดียกมาเอง ไปหอดแล้วเทศโดนโดนเทศแต่เที่ยงคืนก่อนบ่ายหาเนี่ยคนมันหลายหลายคนอีกสองเท่านะแก่เขาซื่อๆเนี่ยเขาว่าหลวงพ่อจะ ไปเทศแก้แค่นี้ปากหมา หลังค่ายเทศแล้วไม่ออกมันป้าเขาแถวมาใส่ค่ายหลวงพ่ออย่างนี้ มีไม่เย่หนึ่ง ยกเงินใส่หัวเราเงินใบลอยให้ได้บัตรเอาให้ยังยาก อันบ้านแม่นี่ล่ะนี่ถอนก็ได้ว่าท่าน นี่ต้องถึงราคาน้ำหลวงพ่อต้องหาเงินขึ้นไปมานะ ฮัลโหลให้เนี่ย หลวงพ่อเลยว่าไม่ยังหรอกยายฟังน้ำมัวเอาสนอก ฟังน้ำมัวก็ได้ดอกเอ้ผู้ขาบาปด้วยหลวงพ่อ ม้วนเตียแล้วถอนมันเป็นน้ำมีปากหมาเราว่าจังสั้น เนี่ยถอนมาจะสี่เดียวไปเอง บ้านนี้เดี๋ยวบัดมีแม่ใหญ่หนึ่งหูจักกับหลวงพ่อมา บอกสร้างเพิ่นได้บอกดอก มาวันนี้ก็บอกเพิ่นนั่งอยู่พุ่นกลับไปพุ่นหลวงพ่อจะสิบอกเพิ่นบอกอยู่นี่ มันปกติลง ปกติของหลวงพ่อตัวใหญ่ซุ่มหนึ่งว่าตัวหลวงพ่อบอกเพิ่นตะคนมาไปเทศ ซุ่มพานี่ซุ่มหนึ่งสร้างหลวงพ่อเนี่ยอยู่นี่สิสร้างเลยองค์อยู่นี่สองมือ เนี่ยไป หาเทศอยู่สองมือนี่พระซุ่มหนึ่งก็สร้างเนี่ย จะไหนจังหวัดสร้างมีออกมาบอกหลวงพ่อมีออกกระจังไรที่กันลงมีออกก็ได้ ม่วนแล้วแล้วกับพ่อเมียมีออกก็ได้ม่วนแล้วมาว่า ยาครูอยู่วัดก็บอกอยู่ว่าอย่าไปม่วนหลวงพ่อหนอมมาเทศเด้อพะนะ ไปยังไรยายอาดาตาคนพะนะ พระอยู่วัดไปบอกไม่ออก แต่ว่าไม่ออกบ่ฟัง จะไปม่วนหลวงพ่อหนอมมาเทศเด้อหาดาตาคนพาไม่ออกก็มาบอกสู่หลวงพ่อฟัง หลวงพ่อก็เลยว่ากันกูจักว่ากูด่าคนมัน ด่ามันมากมันโคตรแมมยังกูบ่ไปแมมมันเลย บัดไปเทศแล้วไม่ออกบ่ได้ว่าคือพาว่าเด้ยาย ใช้ละฟังมันสิด่าพะนะคือบ่มีพะนะไม่ออกผู้หันไป เพิ่นก็มาบอกเรื่องนั้นเรื่องนี้ฟังเนี่ยคือบ่มีแนวด่าพะนะเนี่ยพระ ว่าหลวงพ่อด่านี่ หลวงพ่อก็จะด่าไปนี่ล่ะอย่าไปขับรถ หลวงพ่อก็สิว่านี่ล่ะ อย่าไปติดยาเสพติด อย่าไปลักกินข้าวอยู่กุฏิเจ้าของ บิณฑบาตมาแล้วก็แวะไปกุฏิเจ้าของเอาข้าวเสียงไว้ ขอโทษซุ่มผู้เฒ่านี่บางองค์อ่ะ ออกพรรษาแล้วยัดใส่กระลังเมียอยู่บ้านพุ่นน่ะ สร้างเว้ามาซุ่มนี่ก็ได้ บ่แม่นซุ่มนี่ดอกบ่ซื่อๆอย่าสิลงมาตีกันได้หรือบ่ได้นั่นน่ะ เว้าซุ่มนี่ล่ะ เห็นบ่กันซุ่ม ให้ตำรวจมาตรวจอยู่นั่น หลวงพ่อบอกให้ตำรวจมาตรวจ หลายปีมาแล้วละ วัดเนี่ย เพียงไงมาตรวจ มีคนหลอกเลียนไปสำนักงานพุทธส่งมาหาเจ้านังวัดแล้วมาตรวจสอบ หลวงพ่อเลยพ่อผู้กำกับ ผู้กำกับไปดูเลยนะครับผมมาสนุกว่า 2-3 มื้อบอกออกไปไม่มี ผู้กำกับมาดีใจ ไปตรวจยาเสพติดอยู่วัดป่าเชียงมงคลบ่มีเลย บัดอยู่ซ้ำสูงว่าสันแต่ละคนเบ้ยตรวจเคียงต้องมาเป็นผืน บัดวัดป่าเชียงมงคลเขียนมา 2-3 ตัวไม่มีพนะ บัดสืบไปสืบมามันสิมีจังไหนเอาเหี่ยวซุ่มบ่เสียไปตรวจพนะ หลวงพ่อยังชมเชยตำรวจอยู่ได้หรือไม่ ใครเจ้าก็อยากให้เสียชื่อเสียง ของวัดเฮา แต่ว่าหลวงพ่อไปยังต้องสั่งมาตรวจหนังสือมาหาหลวงพ่อจังสี่เด้ ขันบอกจังสี่มาซุ่มนี่เลยสั่งหลวงพ่อ แต่ว่าหลวงพ่อไม่เห็นตามระเบียบไปตามหน้าที่ คุยกับเจ้าวาดบ้างยังบ้างเนี่ยไม่ได้ นี่จังสี่ ตั้งแต่โทรมาหาหลวงพ่อโยมหลวงพ่อพากินเหล้าไปจับเสียงไงเนี่ย โทรศัพท์ไปหาพระไปเบิ่ง พระไปเบิ่งแล้วบ่แม่นหลวงพ่อว่าซั่นแม่งยาดองพญานาคพะนะ <laughs> มันมุนลุยบุยเด้พ่อใหญ่โดนนี่เนี่ย ซุมเฮานี่ก็ได้ บาดนี้ไม่ออกผู้หนึ่งจากกับหลวงพ่อเด้ เราก็ปรารถนาดีเนาะยายเราบอกดีดี อันหลวงพ่อเจ้าคุณเนาะจะไปออกน้ำเพิ่นต่อพะนะ เพิ่นไปเทศใส่เนี่ยค่ายเทศ 2-3 หมื่นหมดตัวพะนะ เขามาซอหลวงพ่อพะนะ ไม่เงี้ยนั่นว่าหลวงพ่อไปเทศใส่ได้หมองละ 20,000 30,000 หลวงพ่อเลยว่าสาธุกูบ่เคยได้จ้าเทีย มันสิบ่เป็นรอยมาคดมาขากูซะบ่สนดอก บ้านเจ้าของเนี่ยที่บอกเนี่ยไม่ไง เราก็จะหวังดีก็จะปกป้องกับพระเจ้าดอกไปเทศของไหนบ่ได้หมองละ 2-3 หมื่นมา หลวงพ่อมิตรสาธุ อยู่ต่อมาเราเลยจัดงาน มาบนหลวงพ่อไปเทศเงี้ยนเล่า หลวงพ่อก็เลยได้ผ่าไก่หนึ่งกับเงิน1,000เอาไปท่าน้ำเล่าปกติก็หลวงพ่อ ย้ายทั้งบุญน้ำ เพราะว่าอย่างนั้นหลวงพ่อต้องคิดว่าขันได้ 20,000 นี่ หลวงพ่อเอาไปเล่าขึ้นหนึ่งหลวงพ่อต้องได้ขึ้นมา 19,000 ขณะเราให้ 30,000 หลวงพ่อได้ขึ้นมา 29,000 หลวงพ่อไปท่าน้ำเล่าไก่หนึ่งกับเงิน1,000แม่นบ่พ่อใหญ่ ต้องคิดตั้งแต่ตัวระวังมันไก่ละมันกันละ 2-3 หมื่นแม่ หลวงพ่อฟังเอาตัวนั้นดิ ไปเทศให้ฟัง2 ชั่วโมง เมื่อนี้หลวงพ่อเทศอยู่บนกับ2 ชั่วโมงกว่าได้ไหม อยู่แวะหน่อย ไปเทศให้ฟัง2 ชั่วโมง เทศไปก็คิดว่าอยู่มัน19,000มัน 29,000 เนาะ มันบ่19,000มัน 20,000 โอ้บ่เศร้าสักเนาะ เทศให้ฟัง2 ชั่วโมงไม่ใช่พูดกลับไปบ้านแล้วก็ทำ